กัมพูชาและจีนกำลังจุดประกายแห่งสมรภูมิรบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การฝึกซ้อมรบร่วม มังกรทอง สองพันยี่สิบห้า Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า ยุทธศาสตร์ความมั่นคง และสัญญาณทางภูมิรัฐศาสตร์ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นกิจกรรมความร่วมมือทางทหารที่มีนัยลึกซึ้ง และกว้างขวางยิ่งกว่าที่เห็นภายนอก ไม่เพียงแต่แสดงถึงความสัมพันธ์แน่นแฟ้นระหว่างทั้งสองประเทศในมิติของความมั่นคง หากแต่ยังมีผลสะเทือนทางการเมือง และภูมิรัฐศาสตร์อย่างลึกซึ้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นเวทีแข่งขันอิทธิพลระหว่างจีนกับมหาอำนาจอื่นๆ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ลักษณะและขอบเขตของการฝึก การฝึกมังกรทอง สองพันยี่สิบห้า จะจัดขึ้นที่ฐานทัพเรือเรียม จังหวัดพระศรีหนุของกัมพูชา ซึ่งเป็นฐานทัพเรือที่ได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วด้วยความร่วมมือจากจีนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยการฝึกครอบคลุมทั้งการฝึกยุทธวิธีภาคสนาม Field Training Exercise เอฟ ที เอ็กซ์ และการฝึกวางแผนในห้องบัญชาการร่วม Command Post Exercise ซี พี เอ็กซ์ ซึ่งสะท้อนความตั้งใจของทั้งสองฝ่ายที่จะยกระดับการปฏิบัติการร่วมในทุกมิติ ทั้งการสื่อสาร การวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ และการประสานงานในสถานการณ์วิกฤต การฝึกครั้งนี้มีเป้าหมายหลักสามประการได้แก่ การยกระดับความสามารถในการปฏิบัติการร่วมของกองทัพทั้งสอง โดยเน้นที่การฝึกการต่อต้าน การก่อการร้าย การป้องกันภัยคุกคามข้ามชาติ เช่นการลักลอบขนยาเสพติด อาชญากรรมไซเบอร์ และการค้าอาวุธผิดกฎหมาย การตอบสนองต่อภัยพิบัติและวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรม เอช เอ ดี อาร์ โดยมีการจำลองสถานการณ์เช่นน้ำท่วม ดินถล่ม และการระเบิดของโรงงานเคมี เพื่อทดสอบการประสานงานระหว่างหน่วยแพทย์ ทหารวิศวกรรม และหน่วยกู้ภัยของทั้งสองประเทศ การถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีทหารสมัยใหม่ โดยเฉพาะอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี หุ่นยนต์ภาคสนาม การสื่อสารดาวเทียม และระบบควบคุมอัตโนมัติ ซึ่งจีนมีประสบการณ์จากการปฏิบัติการนอกประเทศ เช่นในแอฟริกาและตะวันออกกลาง เทคโนโลยีและยุทธวิธีที่ใช้ในการฝึก หนึ่งในไฮไลท์ของมังกรทอง สองพันยี่สิบห้า คือการนำเทคโนโลยีไร้คนขับ Unmanned System เข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้น อาทิโดรนลาดตระเวนติดอาวุธ โดรนเพื่อภารกิจค้นหาและกู้ภัย หุ่นยนต์กู้ระเบิด และระบบควบคุมภาคสนามที่ใช้ เอ ไอ ในการประมวลผลข้อมูล ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่ากองทัพปลดแอกประชาชนจีน พี แอล เอ อาจนำเทคโนโลยีจากโครงการ Belt and Road Initiative บี อาร์ ไอ เข้ามาสนับสนุนการฝึก เช่นระบบตรวจจับภาพถ่ายดาวเทียมความถี่สูง และเครื่องมือวิเคราะห์ภูมิประเทศขั้นสูง มิติเชิงการทูตและสัญญาณต่อภูมิภาค การฝึกมังกรทองไม่ใช่เพียงเวทีทางทหาร แต่เป็นเครื่องมือเชิงการทูตที่จีนใช้เพื่อขยายอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในบริบทของความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในทะเลจีนใต้ การที่จีนมีความสัมพันธ์ทางทหารอย่างแน่นแฟ้นกับกัมพูชา ซึ่งตั้งอยู่ใกล้คาบสมุทรอินโดจีน และหันหน้าออกสู่อ่าวไทย เป็นการตอกย้ำถึงความพยายามของปักกิ่งในการเสริมสร้างจุดยุทธศาสตร์ทางทะเลนอกชายฝั่งของตน ในอีกด้านหนึ่ง กัมพูชาใช้โอกาสนี้เพื่อแสดงออกถึงความเป็นพันธมิตรที่ไว้ใจได้ของจีน และยืนยันจุดยืนที่แตกต่างจากประเทศอาเซียนบางประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับสหรัฐ หรือมีข้อพิพาทกับจีนในทะเลจีนใต้ การฝึกครั้งนี้จึงส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนขั้วดุลอำนาจในภูมิภาค และอาจกลายเป็นแบบจำลองความร่วมมือทางทหารที่จีน พยายามผลักดันไปยังประเทศอื่นๆในอาเซียน สายตานานาชาติ มุมมองจากภายนอก การที่มังกรทอง สองพันยี่สิบห้า มีขอบเขตการฝึกที่กว้างขวาง และตั้งอยู่ในบริเวณฐานทัพเรือเรียม ซึ่งอยู่ภายใต้ข้อกังขาจากสหรัฐว่าอาจกลายเป็นฐานทัพจีนถาวร ทำให้การฝึกนี้ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากประเทศตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย และญี่ปุ่น ซึ่งได้แสดงความกังวลว่าความเคลื่อนไหวของจีนในกัมพูชา อาจส่งผลกระทบต่อเสรีภาพในการเดินเรือ Freedom of Navigation ในภูมิภาค และลดทอนบทบาทของอาเซียนในฐานะกลไกกลางของความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะเดียวกัน ชาติอาเซียนอื่นๆ เช่นเวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ต่างเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างระแวดระวัง โดยเฉพาะเวียดนาม ซึ่งมีประวัติความขัดแย้งกับจีน ทั้งทางบกและทางทะเล ฐานทัพเรือเรียม ศูนย์กลางยุทธศาสตร์ใหม่ในภูมิภาค ฐานทัพเรือเรียมตั้งอยู่ในจังหวัดพระสีหนุทางตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชา เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก โดยเฉพาะหลังจากที่จีนเข้ามามีบทบาทสำคัญในการปรับปรุง และพัฒนาฐานทัพนี้ ทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐาน การสร้างท่าเรือน้ำลึก และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับเรือรบขนาดใหญ่ ในวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตได้ทำพิธีเปิดการใช้งานฐานทัพเรือเรียมอย่างเป็นทางการ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงบทบาทเชิงสัญลักษณ์ และยุทธศาสตร์ของฐานทัพนี้ต่อความมั่นคงของกัมพูชา และความร่วมมือทางทหารกับจีน โดยฐานทัพดังกล่าวได้รับการออกแบบให้รองรับเรือรบขนาดใหญ่ของจีน เช่นเรือพิฆาต และเรือสนับสนุนทางทะเล พร้อมทั้งมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการซ่อมบำรุง ระบบสื่อสารทางทหาร และศูนย์บัญชาการร่วม การที่จีนมีบทบาทอย่างเข้มข้นในโครงการนี้ ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าฐานทัพเรือเรียมอาจกลายเป็นฐานทัพกึ่งถาวรของจีนในภูมิภาค ซึ่งสามารถใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการควบคุมทะเลจีนใต้ และสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารในกรณีที่เกิดความตึงเครียดในภูมิภาค โดยเฉพาะในประเด็นข้อพิพาทด้านเขตแดนทางทะเล อย่างไรก็ตาม กัมพูชาได้ยืนยันว่าฐานทัพเรือเรียมเปิดให้กับกองทัพของประเทศมิตรทั้งหมด และปฏิเสธว่ามีข้อตกลงลับกับจีน แม้จะมีรายงานของสื่อสหรัฐ ตั้งแต่ปีคศ สองพันสิบเก้า ที่อ้างว่ามีข้อตกลงลับให้จีนสามารถใช้ฐานทัพนี้เป็นระยะเวลา สามสิบ ปี การปฏิเสธของกัมพูชาสะท้อนถึงความพยายามรักษาความเป็นกลาง แต่ในทางปฏิบัติ การลงทุนของจีนในโครงการนี้ได้เพิ่มบทบาทของปักกิ่งในยุทธศาสตร์ทะเลจีนใต้อย่างชัดเจน ปฏิกิริยาจากประเทศเพื่อนบ้านและผลกระทบต่อดุลอำนาจในทะเลจีนใต้ การขยายความร่วมมือทางทหารระหว่างกัมพูชาและจีน โดยเฉพาะในรูปแบบของการฝึกซ้อมรบร่วม มังกรทอง สองพันยี่สิบห้า และการพัฒนาฐานทัพเรือเรียม ได้ส่งแรงสั่นสะเทือนต่อความสมดุลของอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นภูมิภาคที่กำลังตกอยู่ในศูนย์กลางของการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ระหว่างจีน สหรัฐ และพันธมิตร ประเทศเวียดนาม ซึ่งมีความขัดแย้งด้านดินแดนกับจีน ในทะเลจีนใต้ มีท่าทีที่กังวลอย่างชัดเจนต่อการขยายอิทธิพลของจีนในกัมพูชา โดยมองว่าฐานทัพเรือเรียมอาจถูกใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ ในการสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารของจีน ซึ่งอาจเป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพในภูมิภาค ขณะเดียวกัน ประเทศไทยเองแม้จะไม่ได้มีข้อพิพาทโดยตรงกับจีน ในทะเลจีนใต้ แต่ก็จับตามองสถานการณ์ด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากอาจมีผลต่อความมั่นคงตามแนวชายแดน และความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจ ในด้านของมหาอำนาจอื่น ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐ และมีบทบาทเชิงป้องกันในภูมิภาค ก็ได้เข้ามาแสดงบทบาทเชิงรุกมากขึ้น โดยในวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ญี่ปุ่นได้ส่งเรือรบสองลำเข้าเยี่ยมฐานทัพเรือเรียม นับเป็นการเยือนของกองทัพต่างชาติครั้งแรก หลังการปรับปรุงฐานทัพเสร็จสิ้น ซึ่งสะท้อนถึงความพยายามของโตเกียว ในการถ่วงดุลอิทธิพลของจีน และรักษาสถานะของตนในฐานะพันธมิตรสำคัญของประชาคมนานาชาติ ในภูมิภาค การเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงลึกในโครงสร้างอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งกำลังกลายเป็นเวทีสำคัญของการแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจ โดยที่กัมพูชา ซึ่งเป็นประเทศเล็กในแง่ขนาดและเศรษฐกิจ กลับมีบทบาททางยุทธศาสตร์ที่สำคัญยิ่งในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ การตั้งฐานทัพจีนในกัมพูชา ความลับที่เปิดเผยกับแรงสั่นสะเทือนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเปลี่ยนโฉมเรือพระสีหนุให้กลายเป็นเสือแห่งอ่าวไทย การที่จีนขยายความร่วมมือทางทหารกับกัมพูชาอย่างชัดเจน ผ่านการซ้อมรบมังกรทองและการปรับปรุงฐานทัพเรือเรียม ในจังหวัดพระสีหนุได้สร้างความหวั่นวิตกอย่างลึกซึ้งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นการตั้งฐานทัพถาวรของจีนในดินแดนกัมพูชา แม้ทางการกัมพูชาจะปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าไม่มีการอนุญาตให้จีนตั้งฐานทัพถาวร แต่เอกสารทางการข่าวกรองจากตะวันตก โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลียและญี่ปุ่น ต่างมีหลักฐานเชิงภาพถ่ายดาวเทียม และการวิเคราะห์ว่าจีนมีบทบาทอย่างแข็งขันในการก่อสร้างและปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของฐานเรือแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือน้ำลึก ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ และสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารอื่นๆ จุดยุทธศาสตร์สำคัญของฐานเรือเรียม ฐานทัพเรือเรียมตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชา ติดอ่าวไทย ซึ่งสามารถใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการควบคุมเส้นทางเดินเรือ การค้าผ่านช่องแคบมะละกา ขยายอำนาจอิทธิพลทางทหารของจีนเข้าสู่ทะเลจีนใต้ ตั้งจุดเติมเชื้อเพลิงและซ่อมแซมเรือรบไกลจากแผ่นดินจีน สอดแนมและควบคุมกิจกรรมของกองทัพเรือประเทศเพื่อนบ้าน ปฏิกิริยาของประชาคมโลก สหรัฐอเมริกาแสดงความกังวลต่อการตั้งฐานทัพจีนในกัมพูชา โดยระบุว่าเป็นการละเมิดหลักการของรัฐธรรมนูญกัมพูชา ซึ่งห้ามมิให้มีฐานทัพต่างประเทศบนแผ่นดินของตน เวียดนามตื่นตัวอย่างมาก เนื่องจากฐานทัพเรียมอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งเวียดนาม และมองว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของประเทศ ไทยและมาเลเซียประเมินผลกระทบต่อเส้นทางการเดินเรือ การประมง และการวางยุทธศาสตร์กองทัพเรือในอ่าวไทยใหม่ทั้งหมด ผลกระทบต่อดุลอำนาจในทะเลจีนใต้ จากสงครามน้ำมันสู่สมรภูมิอิทธิพล ทะเลจีนใต้ ศูนย์กลางความขัดแย้งที่เปลี่ยนไป ทะเลจีนใต้เป็นหนึ่งในพื้นที่พิพาทที่ร้อนแรงที่สุดในโลก โดยมีความขัดแย้งทางอธิปไตยระหว่างหลายประเทศ ได้แก่จีน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย บรูไน และไต้หวัน การที่จีนเข้ามามีบทบาทในกัมพูชาได้เปลี่ยนสมดุลอำนาจในพื้นที่นี้อย่างชัดเจน ก่อนหน้านี้จีนต้องอาศัยฐานเรือในไหหลำเป็นหลัก ในการปฏิบัติการทางทะเล แต่ระยะทางไกลทำให้ต้องใช้เวลาและทรัพยากรจำนวนมาก การมีฐานในกัมพูชาเท่ากับการมีจุดยืนถาวรอยู่ในอ่าวไทย ซึ่งสามารถใช้เป็นประตูสู่อาเซียน ตอนใน และขยายอิทธิพลเข้าสู่ทะเลจีนใต้อย่างไม่จำกัด ผลกระทบที่สำคัญ ดุลอำนาจทางทะเลเปลี่ยนไป ประเทศในอาเซียนโดยเฉพาะเวียดนามฟิลิปปินส์และมาเลเซีย ซึ่งต่างมีข้อพิพาทกับจีนในทะเลจีนใต้ จะเผชิญกับแรงกดดันเพิ่มขึ้นทั้งในเชิงทหารและทางการทูต อาเซียนเสี่ยงแตกร้าว ความใกล้ชิดระหว่างจีนกับกัมพูชาอาจทำให้ฉันทามติอาเซียน เรื่องทะเลจีนใต้อ่อนแอลง เพราะกัมพูชาเคยใช้สิทธิยับยั้งการประณามจีนในกรอบอาเซียนมาแล้วในอดีต การปะทะทางเศรษฐกิจการทูตในภูมิภาคเพิ่มขึ้น สหรัฐญี่ปุ่นอินเดียและพันธมิตรตะวันตกจะต้องหาวิธีถ่วงดุลอิทธิพลของจีน เช่นการฝึกซ้อมร่วมกับฟิลิปปินส์เวียดนาม การเพิ่มความช่วยเหลือทางการทหารและการใช้การทูตความมั่นคง ภัยคุกคามต่อความมั่นคงพลังงานในภูมิภาค ทะเลจีนใต้เป็นแหล่งพลังงานสำคัญ การที่จีนมีจุดยุทธศาสตร์ใหม่ในกัมพูชาเท่ากับสามารถกดดันหรือสกัดกั้นกิจกรรมสำรวจและขุดเจาะของประเทศอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อ่าวไทยกับทะเลจีนใต้จะกลายเป็นสมรภูมิใหม่ การตั้งฐานทัพจีนในกัมพูชานั้น ไม่ใช่เพียงแค่การเสริมความร่วมมือระหว่างสองประเทศ หากแต่เป็นก้าวสำคัญในยุทธศาสตร์ของจีน เพื่อยึดครองพื้นที่ทางทะเลและสถาปนาอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและฟิลิปปินส์ต้องเพิ่มงบประมาณกองทัพเรือ ไทยต้องวางยุทธศาสตร์ใหม่เพื่อปกป้องผลประโยชน์ในอ่าวไทย และอาเซียนต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ที่ราวลึกยิ่งขึ้น สมรภูมิครั้งนี้อาจไม่ได้ใช้อาวุธยิงใส่กันโดยตรง แต่เป็นสงครามแห่งอิทธิพลที่จะกำหนดอนาคตของทั้งภูมิภาค จีนเตรียมส่งมอบเรือรบสองลำ ให้กัมพูชาเสริมศักยภาพการป้องกันประเทศ ในวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลกัมพูชาได้ออกมาเปิดเผยว่าประเทศจีนกำลังเตรียมส่งมอบเรือรบจำนวนสองลำให้แก่กัมพูชาในเร็วๆนี้ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการในการเพิ่มศักยภาพการป้องกันและความมั่นคงของประเทศ การจัดซื้อเรือรบครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพด้านการทหารและความสามารถในการป้องกันการคุกคามจากภายนอก ทั้งยังมีบทบาทในการเสริมความมั่นคงในภูมิภาค และป้องกันสถานการณ์ที่อาจกระทบต่อเสถียรภาพของกัมพูชาและประเทศเพื่อนบ้าน นางสาวมาลีโซเชียตา โฆษกหญิงของกระทรวงกลาโหมกัมพูชากล่าวว่า เรือรบทั้งสองลำที่จะได้รับเป็นเรือรุ่น ศูนย์ห้าหกสี่ คอเวต ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อกัมพูชาและการก่อสร้างเรือเหล่านี้คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบแปด การสั่งซื้อครั้งนี้ไม่เพียงแค่เสริมกำลังทางทหารเท่านั้น แต่ยังมีจุดประสงค์อื่นๆ เช่นการสนับสนุนภารกิจค้นหาและกู้ภัยในทะเล การปฏิบัติภารกิจเพื่อมนุษยธรรม และการเสริมสร้างความมั่นคงในน่านน้ำทะเลของกัมพูชา นางสาวโซเชตาได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเสริมสร้างศักยภาพทางทะเลของกัมพูชา ซึ่งมีแนวชายฝั่งที่ทอดยาวตามอ่าวไทย และติดกับทะเลจีนใต้ น่านน้ำที่เป็นพื้นที่อ่อนไหว เนื่องจากความขัดแย้งเกี่ยวกับสิทธิการใช้น่านน้ำ และทรัพยากรธรรมชาติในทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นที่ถกเถียงกันระหว่างประเทศมหาอำนาจอย่างจีน และประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความกังวลของสหรัฐต่ออิทธิพลของจีนในกัมพูชา การที่จีนมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนกองทัพเรือกัมพูชา และเป็นผู้ออกทุนในการขยายฐานทัพเรือเรียม ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองสีหนุวิลทำให้สหรัฐอเมริกามีความกังวลเป็นอย่างยิ่ง ฐานทัพเรือเรียมตั้งอยู่ใกล้กับทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จีนมีข้อพิพาทกับหลายประเทศเกี่ยวกับการอ้างสิทธิ์เหนือทรัพยากรธรรมชาติ และน่านน้ำในบริเวณนั้น การขยายฐานทัพเรือนี้จึงถูกมองว่าอาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่จีนต้องการเพิ่มอิทธิพลทางทหาร ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และโดยเฉพาะในอ่าวไทยที่มีกัมพูชาเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ การขยายฐานทัพเรือเรียมได้รับการสนับสนุนจากจีนเป็นหลัก โดยในอดีตบางส่วนของฐานทัพแห่งนี้เคยได้รับทุนสนับสนุนจากสหรัฐ การเปลี่ยนแปลงบทบาทของผู้สนับสนุนทางการเงินจากสหรัฐไปสู่จีน ทำให้เกิดข้อกังวลว่าสถานที่แห่งนี้อาจกลายเป็นฐานปฏิบัติการของกองทัพเรือจีนในอนาคต แม้ว่าทางการกัมพูชาจะออกมาปฏิเสธหลายครั้งว่าไม่มีแผนการให้กองทัพต่างชาติมาใช้ฐานทัพแห่งนี้ โดยเฉพาะในปีที่ผ่านมารัฐบาลกัมพูชาได้ตอบโต้ข่าวลือที่ว่าท่าเรือยาว สามร้อยหกสิบสาม เมตรแห่งใหม่ ในฐานทัพเรือเรียม ถูกสร้างขึ้นเพื่อรองรับเรือบรรทุกเครื่องบินของจีน การขยายฐานทัพเรือเรียมและการพัฒนาในระยะต่อไป นางสาวโซเชียตายืนยันว่าการขยายฐานทัพเรือเรียมในช่วงที่หนึ่งได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว และขณะนี้การดำเนินงานในช่วงที่สองกำลังอยู่ในขั้นตอนที่รวดเร็ว การก่อสร้างในระยะนี้มุ่งเน้นไปที่การเสริมสร้างความสามารถในการป้องกันทางทะเล โดยจะเพิ่มโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นสำหรับปฏิบัติการทางทะเลต่างๆของกองทัพเรือกัมพูชา อย่างไรก็ตามทางการกัมพูชาได้ออกมาย้ำว่าการขยายฐานทัพเรือนี้ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้กองทัพต่างชาติมาใช้พื้นที่หรือเป็นฐานที่ตั้งสำหรับการปฏิบัติการทางทหารของประเทศอื่นๆ และได้ยืนยันว่าฐานทัพเรือเรียมจะยังคงเป็นสถานที่ปฏิบัติการของกองทัพกัมพูชาเท่านั้น ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างกัมพูชาและจีนได้รับการสะท้อนให้เห็นชัดเจน จากการสนับสนุนทางการทหารและเศรษฐกิจที่จีนมอบให้กัมพูชา ไม่เพียงแค่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการป้องกันประเทศ แต่ยังครอบคลุมถึงโครงการต่างๆในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและการลงทุน จีนกลายเป็นคู่ค้าทางเศรษฐกิจที่สำคัญ และเป็นผู้สนับสนุนด้านเงินทุนรายใหญ่ของกัมพูชาในหลายๆโครงการ รวมถึงโครงการขยายฐานทัพเรือแห่งนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและจีน ความร่วมมือที่แน่นแฟ้นในด้านการทหารและเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและจีนถือเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่น โดยเฉพาะในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา จีนได้กลายเป็นผู้สนับสนุนหลักในหลายๆด้านของกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนทางเศรษฐกิจ และการสนับสนุนทางการทหาร ซึ่งส่งผลให้กัมพูชากลายเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับจีนมากกว่าประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในทางการทหารจีนมีบทบาทอย่างมากในการสนับสนุนการพัฒนาและเสริมสร้างกองทัพของกัมพูชา จีนไม่เพียงแต่ให้การสนับสนุนในด้านยุทโธปกรณ์เช่นเรือรบสองลำ รุ่น ศูนย์ห้าหกสี่ คอร์เวตที่สร้างขึ้นเฉพาะสำหรับกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝน และพัฒนาความสามารถทางการทหารของกัมพูชาด้วย ความช่วยเหลือทางการทหารนี้ช่วยให้กัมพูชาสามารถรักษาอธิปไตยทางทะเลของตนเอง และเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันการรุกรานจากภายนอก นอกจากนี้กัมพูชายังได้รับประโยชน์จากการสนับสนุนทางเศรษฐกิจของจีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูและพัฒนาเศรษฐกิจกัมพูชา จีนเป็นประเทศที่มีการลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชา โดยเฉพาะในภาคส่วนการขนส่งและการพัฒนาทางทะเล เช่นการขยายท่าเรือสีหนุวิลล์ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งสินค้าทางทะเลและเสริมสร้างเศรษฐกิจการค้า ความสำคัญของฐานทัพเรือเรียมและบทบาทในภูมิภาค ฐานทัพเรือเรียมที่ตั้งอยู่ในเมืองสีหนุวิลล์เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มาก เนื่องจากตั้งอยู่ใกล้กับอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความตึงเครียดทางการเมืองและเศรษฐกิจ ฐานทัพเรือนี้จึงเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถควบคุมน่านน้ำได้ในพื้นที่ที่มีข้อพิพาททางทะเล โดยเฉพาะกับทะเลจีนใต้ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทางสิทธิในการใช้น่านน้ำและทรัพยากรธรรมชาติระหว่างจีนและหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การที่จีนเข้ามาสนับสนุนการขยายฐานทัพเรือเรียม ทำให้เกิดความกังวลในหมู่ประเทศตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งมองว่าจีนอาจใช้ฐานทัพเรือนี้เป็นศูนย์กลางในการเพิ่มอิทธิพลทางทหารในภูมิภาค นอกจากนี้ยังมีข้อกังวลว่าการขยายฐานทัพเรือนี้อาจทำให้จีนสามารถเข้าถึงอ่าวไทยได้ง่ายขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางทะเลของประเทศในอาเซียนที่มีชายฝั่งติดกับอ่าวไทย เช่นไทย และเวียดนาม อย่างไรก็ตามรัฐบาลกัมพูชาได้ยืนยันหลายครั้งว่า ฐานทัพเรือเรียมจะไม่ถูกใช้เป็นฐานทัพของกองทัพต่างชาติ และจะไม่มีการอนุญาตให้กองทัพใดๆเข้ามาปฏิบัติการในประเทศกัมพูชา ต้องการให้ฐานทัพเรือเรียมเป็นศูนย์กลางในการป้องกันน่านน้ำของตนเอง และเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค ไม่ใช่เป็นสถานที่สำหรับการสร้างอิทธิพลของประเทศอื่นๆ บทบาทของเรือรบรุ่น ศูนย์ห้าหก สี่ คอเวตในการเสริมสร้างกองทัพเรือกัมพูชา เรือรบรุ่น ศูนย์ห้าหก สี่ คอเวตเป็นเรือรบขนาดกลางที่มีความสามารถหลากหลาย โดยเฉพาะในด้านการป้องกันทางทะเลและการตรวจจับภัยคุกคามจากเรือดำน้ำ เรือรบเหล่านี้มีการออกแบบมาเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติการในน่านน้ำตื้น ซึ่งเหมาะสมกับสภาพน่านน้ำของอ่าวไทย และทะเลจีนใต้ที่มีความลึกแตกต่างกัน เรือรบทั้งสองลำที่จีนจะส่งมอบให้กัมพูชาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นส่วนสำคัญในการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันน่านน้ำของกัมพูชา โดยเรือรบเหล่านี้จะสามารถปฏิบัติการในพื้นที่อ่อนไหว เช่นการป้องกันการละเมิดสิทธิน่านน้ำ การตรวจจับเรือดำน้ำ และการสนับสนุนปฏิบัติการเพื่อมนุษยธรรม และการค้นหาและกู้ภัยในทะเล การเสริมสร้างกองทัพเรือครั้งนี้ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงความตั้งใจของกัมพูชาในการปกป้องน่านน้ำของตนเอง และเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค ขณะเดียวกันก็เป็นการเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาคมโลก ว่ากัมพูชายังคงรักษาความเป็นกลางในการจัดการกับปัญหาทางทะเลที่มีความซับซ้อน ข้อพิพาทในทะเลจีนใต้และผลกระทบต่อภูมิภาค ทะเลจีนใต้เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในทางเศรษฐกิจและการเมืองระหว่างประเทศ ไม่เพียงแต่เป็นเส้นทางขนส่งสินค้าระหว่างประเทศที่สำคัญเท่านั้น แต่ยังมีทรัพยากรธรรมชาติ อุดมสมบูรณ์ เช่นแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ทำให้ทะเลจีนใต้กลายเป็นพื้นที่ที่หลายประเทศต้องการครอบครอง จีนอ้างสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้เกือบทั้งหมด ซึ่งส่งผลให้เกิดความขัดแย้งกับประเทศอื่นๆ เช่นเวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซียและบรูไน ข้อพิพาทเหล่านี้ยังส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมือง และความมั่นคงในภูมิภาค เนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้าและความขัดแย้งทางทหาร ระหว่างประเทศที่มีผลประโยชน์ในทะเลจีนใต้ ในขณะเดียวกันกัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่มีน่านน้ำติดกับทะเลจีนใต้ ก็ได้รับผลกระทบจากข้อพิพาทนี้ เนื่องจากจีนมองว่ากัมพูชาเป็นพันธมิตรใกล้ชิดที่สามารถช่วยส่งเสริมอิทธิพลของจีนในภูมิภาค การขยายฐานทัพเรือเรียมและการเสริมสร้างศักยภาพทางทหารของกัมพูชา จึงเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่จีนใช้ในการเสริมสร้างอำนาจในทะเลจีนใต้ ภาพรวมของสถานการณ์ การขยายบทบาทของกัมพูชาในด้านการป้องกันประเทศ และการเสริมสร้างความร่วมมือกับจีน เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งกำลังเผชิญกับความท้าทายทางการเมือง และความมั่นคงทางทะเล จากข้อพิพาทในทะเลจีนใต้การสนับสนุนจากจีนในด้านการทหาร ไม่เพียงแต่ช่วยให้กัมพูชาเสริมสร้างศักยภาพทางการป้องกันประเทศของตนเอง แต่ยังส่งผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาค บทสรุปข้อดี หนึ่ง เสริมศักยภาพการป้องกันประเทศ การได้รับเรือรบจากจีนช่วยให้กัมพูชามีศักยภาพในการป้องกันประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะในบริบทของการรักษาความมั่นคงทางทะเลในภูมิภาคที่มีความเสี่ยงต่อความขัดแย้งและภัยคุกคามทางทะเล เช่นการละเมิดอธิปไตยการโจรกรรมทางทะเลและการคุกคามจากประเทศอื่นๆ ในภูมิภาค สอง เพิ่มขีดความสามารถในปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัย เรือรบรุ่นใหม่จะสามารถใช้ในปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยทางทะเล ซึ่งจะช่วยให้กัมพูชาสามารถช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในทะเลได้ดีขึ้น รวมถึงการป้องกันเหตุภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้น สาม ความสัมพันธ์ทางการทหารกับจีนแข็งแกร่งขึ้น การที่จีนมอบเรือรบให้กัมพูชาเป็นการยืนยันถึงความสัมพันธ์ทางการทหารที่ใกล้ชิด ระหว่างทั้งสองประเทศ การมีจีนเป็นพันธมิตรสำคัญ จะช่วยให้กัมพูชาสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีและอุปกรณ์ทางทหารที่ทันสมัยได้ รวมถึงการฝึกอบรมและแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการทหาร สี่ เสริมบทบาทในภูมิภาค การมีเรือรบ และขยายฐานทัพเรือทำให้กัมพูชาสามารถมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสามารถมีส่วนร่วมในความร่วมมือทางทะเลระหว่างประเทศ ในภูมิภาคนี้ เช่นความร่วมมือด้านความปลอดภัยทางทะเลหรือการแก้ไขข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ บทสรุปที่อาจกระทบ หนึ่ง ความกังวลจากชาติตะวันตกและเพื่อนบ้าน การรับเรือรบจากจีนและการขยายฐานทัพเรือเรียม อาจสร้างความไม่พอใจและกังวลใจให้กับชาติตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรในภูมิภาค เช่นเวียดนามและไทย ซึ่งอาจมองว่าจีนกำลังขยายอิทธิพลทางทหารในอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ สอง เสี่ยงต่อการพึ่งพาจีนมากเกินไป แม้การได้รับความช่วยเหลือจากจีนจะช่วยให้กัมพูชาเติบโต แต่การพึ่งพาจีนมากเกินไปในด้านการทหารและเศรษฐกิจ อาจทำให้กัมพูชาต้องเสียอำนาจในการเจรจาหรือการกำหนดนโยบายระหว่างประเทศได้ในอนาคต จีนอาจใช้ความสัมพันธ์ทางการทหารเป็นเครื่องมือในการต่อรอง ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทางภูมิภาค สาม ความไม่สมดุลทางอำนาจในภูมิภาค การที่กัมพูชาร่วมมือกับจีนในด้านทหารอาจทำให้เกิดความไม่สมดุลทางอำนาจในภูมิภาค การเสริมสร้างฐานทัพเรือและการมีเรือรบที่ทันสมัยอาจทำให้เพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม หรือฟิลิปปินส์รู้สึกไม่มั่นคง และอาจนำไปสู่การเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาค สี่ ความเสี่ยงต่อความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ กัมพูชาตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความใกล้ชิดกับทะเลจีนใต้ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทด้านอธิปไตยระหว่างหลายประเทศ การรับเรือรบจากจีนและการขยายฐานทัพเรืออาจทำให้กัมพูชาเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขข้อพิพาทหรือความขัดแย้งในพื้นที่นี้ และอาจนำไปสู่การเพิ่มความเสี่ยงของการเผชิญหน้าทางทหารระหว่างประเทศในภูมิภาค